ข้าว่า พวกเองอย่าไปที่นั่นเลยดีกว่า หากไม่มีที่ไปจริงๆ ก็อยู่กับข้าเสียที่นี่ ที่ดินข้าก็มีเยอะพอแบ่งให้พวกเองได้ หมู่บ้านของข้า ได้ขึ้นทะเบียนก่อตั้งหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อย และทางอำเภอก็รองรับการอยู่ของที่นี่แล้ว ไม่ต้องกลัวใครหน้าไหนมาไล่ทั้งนั้น อย่าไปเลยดีกว่าที่นั่นนะ พลานเฒ่าจ้อยว่า แล้วกล่าวต่อ ที่นั่นมันเป็นแค่เรื่องเล่า ของคนเฒ่าคนแก่เล่าขานกันต่อๆมาเท่านั้น หากมันมีอยู่จริงมันก็ล้างไปแล้ว ล้างไปแล้วงั้นหรือ พลานเฒ่าคำปันติดใจตรงประโยคสุดท้าย อะไรที่เองเชื่อว่าที่นั่นมันล้าง ใช่ครับลุงพราน มีคนเคยไปถึงที่นั่นแล้วหรอ ไกลเอ่ยเสริม พลานจ้อยได้ยินคำถาม ก็ถอนใจเฮือกใหญ่แล้วเอ่ยว่า เมื่อราวๆ2 เดือนก่อน ไอ้สันคนหมู่บ้านของข้า มันเป็นพรานชอบเดินป่าลึก วันหนึ่งมันหายเข้าป่าไปร่วม2 เดือน ใครๆก็คิดว่ามันตายไปแล้วในป่า เพราะแต่ละครั้ง มันเข้าป่าไม่เกิน2 อาทิตย์ก็กลับมา แต่ครั้งนี้มันหายไปนาน พอกลับมามันก็อยู่ในสภาพผอมโซ จนแทบไม่เหลือเค้าเดิม ทั้งโดนไข้ป่าเล่นงาน จนตัวเหลืองซีด พวกข้าพยายามรักษาชีวิตมันแต่ก็สายไป มันทุรนทุรายอยู่3 วัน ตลอดเวลา มันเพ้อถึงแต่หมู่บ้านปางลุ่มตลอดเวลา มันบอกอะไร ที่เกี่ยวกับที่นั่นบ้างครับลุงพาน ไกลเอ่ยขึ้นเป็นเชิงเร่งรัด ไอ้สันมันบอกว่าที่นั่นเต็มไปด้วยผีดิบ ผู้คนที่นั่นกลายเป็นผีหาไปเสียหมด ประโยคบอกเล่าเหล่านี้ ทำให้พรานทั้งสามเริ่มเกิดอาการลังเลในการเดินทาง โดยเฉพาะไกล พรานหนุ่มผู้ที่ตั้งมั่นจะเดินทางไปที่นั่น เมื่อเขาเห็นสีหน้าของทั้งสองพราน ผู้ร่วมทางจึงเอ่ยว่า จากที่ลุงจ้อยเล่ามา ข้าว่าพรานสัน คงเพ้อเพราะพิษไข้เล่นงานเป็นแน่ อย่างไรเสีย ข้าก็จะเดินทางไปที่นั่น เขาว่า จากนั้นจึงหันไปทางพรานเฒ่าคำปันกับพรานน้อย หากลุงคำปันกับไอ้น้อย เห็นว่าการเดินทางไปที่บ้านปางลุ่ม มีความเสี่ยงถึงแก่ชีวิตแล้ว จะลงหลักปักฐานกับพรานจ้อยที่นี่ ข้าเองก็ไม่ว่าอะไร พรานหนุ่มพูดอย่างเชิง มาถึงขั้นนี้แล้ว คงล้มเลิกความตั้งใจได้ไงวะ ผีโป่งที่ว่าข้าตายยากก็จัดการมาแล้ว นับประสาอะไรกับผีดิบผีหา ใช่ไหมวะไอ้น้อย พลานเฒ่าคำปันว่า พลางหันไปหาพลานน้อย ใช่ใช่ใช่จ้ะลุง พลานน้อยตอบแบบตะกุกตะกัก เมื่อถูกถามโดยไม่ทันตั้งตัว ประโยคสนทนาระหว่างทั้งสามพลาน ทำให้พลานจ้อยได้แต่เพียงส่ายหน้าอย่างอ่อนใจ พลานเฒ่าจ้อยถอนใจอีกครั้งก่อนจะเอ่ยต่อไป เห็นทีข้าคงทัดทานพวกเองไว้ไม่ได้ หากพวกเองยืนยันจะไปที่นั่นจริงๆแล้วก็ ข้าขอบอกไว้เลยว่า หนทางต่อแต่นี้ไป พวกเองจะต้องเดินเท่านั้นนะ เพราะสุดเขตบ้านซับยางไปแล้ว ไม่มีหนทางให้เกวียนไปได้นะ ถ้าเป็นอย่างที่ลุงพลานว่า พลานจะว่าอะไรไหม ถ้าหากข้าจะฝากวัวกับเกวียนไว้ที่นี่ ไกลว่า ได้สิไอ้ไกล คงไม่เหลือบากว่าแรงข้าหรอก ที่จะดูแลวัว2-3ตัว พลานจ้อยว่า ค่ำคืนนี้จบลงด้วยบทสนทนา ที่ทำให้พรานทั้งสามวิตกกังวลเป็นยิ่งนัก ลาตีล่วงเลยไป น้ำขังที่เกาะตามชายคาล่วงหล่น ลงสู่พื้นดินดังเพาะเพะ เมื่อสายลมพัดต้อง ดังห่วงนิทราขับกล่อมผู้คนในลาตี หลีดลิงเลไลส่งเสียงร้องระงมไพล จนกระทั่งลาตีที่ยาวนานผ่านพ้นไป แสงสุริยันทาทาบเส้นขอบฟ้า หมู่ไก่ป่าทั้งไก่บ้าน ต่างร้องขับขันกันปลุกผู้คน ให้ตื่นจากฝันในห้วงราตรี สามพรานรีบตะเตรียมข้าวของกันแต่เช้า พรานจ้อยผู้เป็นเจ้าของบ้าน หายไปที่ไหนไม่รู้ตั้งแต่เช้าตรู่ ก่อนจะกลับมาพร้อมห่อผ้าห่อหนึ่ง คำปัน นี่สิ่งที่เองขอ ข้าหาได้เพียงเท่านี้แหละ ว่าแล้วพรานจ้อนก็ยื่นห่อผ้าให้พรานคำปัน พรานเฒ่าเปิดออกดู ก็เห็นว่าเป็นกระสุนปืนลูกซอง ราวๆเกือบ100 นัดอยู่ในห่อผ้า ขอบใจเองมากนะไอ้เกลอ การตะเตรียมข้าวของดำเนินไป บัดนี้สัมภาระต่างที่เขวนมาเต็มเกวียน ถูกคัดเลือกเอาเฉพาะข้าวของที่จำเป็นเท่านั้น โดยเฉพาะข้าวสารกับเกลือ พริกและเนื้อเค็ม สิ่งเหล่านี้ขาดเสียมิได้ สำหรับการรอนแรมในป่าดง พอแสงอาทิตย์สาดส่องเต็มทั่วท้องฟ้า พอดีกับที่ทั้งสามพลาน เตรียมห่อข้าวไว้กินระหว่างทางเสร็จสรรพ จึงเตรียมตัวออกเดินทางทันที ข้าไปก่อนนะไอ้จ้อย หากข้าไม่ตายเสียก่อน เราคงได้พบกันอีก พลานคำปันว่า จะตายได้ยังไงวะไอ้นี่ เอ็งต้องกลับมาเล่าเรื่องความจริง ของที่ปางลุ่มให้มันกระจ่างสิวะ พรานจ้อยว่า ขอบใจมากนะลุง ที่รับดูแลวัวแทนข้า ไกลว่า ไม่เป็นไรหรอกไอ้ไกล เรื่องแค่นี้ ไปก่อนนะลุง ไปถึงที่นั่น ถ้าได้สาวๆจะพามาฝาก เพื่อจะได้เลิกเหงาเห็นอยู่คนเดียวมานาน ไอ้น้อยแย่พลานเท่า เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะไอ้น้อย พลานเท่าว่า ไปแล้วนะลุง ไปไป โชคดีโชคดีกันทุกคน นาทีต่อมา ร่างของสามพลาน ก็คอยเดินหายลับไป ในแนวดงไม้ทางหลังหมู่บ้าน พลานจ้อยได้แต่มองตาม ด้วยใจที่ภาวนาให้พวกเขากลับมา เส้นทางเดินเท้าเล็กทอดยาวสู่ดงทึบ เมื่อพ้นเขตหมู่บ้านซับยาง ต่อไปหน้าที่นำทางคือพลานไก่ที่ถือแผนที่ ดงหญ้าแฝกที่สูงท่วมหัว จนต้องผลัดกันใช้มีดถางเพื่อเปิดทางเดิน ราวชั่วโมงเศษ พวกเขาจึงพ้นเขตหญ้า ออกสู่ป่าโปร่งสลับกับทุ่งกว้าง พลานไก่ยังยึดติดทิศตะวันออกเรื่อยไป ทั้งสามพลาน ไม่เคยย่างกลายเข้ามาในเขตป่าแถบนี้ ฉะนั้นทุกฝีก้าว จึงต้องเดินอย่างระมัดระวัง เนื่องจากภายใต้กลุ่มกอของดงหญ้าที่เหยียบย่ำไป อาจจะมีเจ้าอสรพิษซุกซ่อนอยู่ณที่ใดที่หนึ่งก็เป็นไปได้ ป่าไม้ ต้นไม้ใบหญ้าที่คุ้นตา รวมถึงสภาพเส้นทางที่ทุรกันดารเพิ่มมากยิ่งขึ้น ทั้งสามพลาน จึงต้องช่วยกันจดจำเส้นทางไว้ให้ดี หลังจากที่พ้นป่าโป่งและดงหญ้า พรานไก่ผู้นำทาง ก็พาคณะตัดลงสู่หุบแห้ง ที่มีแต่กอหญ้ากับไม้เลื้อย ชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่า ที่สามพลานต้องฝ่าดงหญ้าที่แห้งผาก บางครั้งเกสรยอดไม้ที่แห้งกรัง เมื่อถูกสัมผัสก็ล่วงกลาว ปลิวเข้าจมูกจนจามออกมาหลายต่อหลายครั้ง ก่อนตะวันจะตรงหัว พลานหนุ่มก็พาคณะ พ้นจากหุบแห้งสู่สันเนินอีกครั้ง พื้นที่แถบนี้ ต้นไม้ที่ให้ร่มเงามีน้อยมาก ทั้งสามพลานจึงต้องจำใจ หลบพักกินข้าวใต้พุ่มเล็บเหยี่ยวที่สูงท่วมหัว ถึงแม้น้ำจะเยอะไปเสียหน่อย เขี่ยๆออกก็พอนั่งลงได้ ห่อข้าวที่เตรียมมา ถูกนำออกมาจัดแจงแกะออกกินจนอิ่มหนำ อีกไกลไหมวะไอ้ไกล กว่าจะถึงปางลุ่ม พลานน้อยเอ่ยขึ้น ถ้ารู้จักแผนที่ ข้ามทุ่งนี้ไป ตัดขึ้นเขาอีกสองลูกเบื้องหน้า และเข้าสู่ดงใหญ่ก็คงจะถึงว่ะ ไกลตอบ หลังจากพักกินข้าวเอาแรงกันเรียบร้อย การเดินทางก็เริ่มขึ้นในช่วงบ่าย เส้นทางเดินเก่าๆเล็กๆที่ยังปรากฏให้เห็น ทอดยาวลาดลงไปตามสันเนินสูงๆต่ำๆสุดท้ายเส้นทางก็พาตัดขึ้นทางลาดชัน พลานทั้งสาม ต่างพากันไต่ขึ้นไปตามเนินจนแทบจะหมดแรง เสียงกระหืดกระหอบ ดังออกมาจากปากของพลานน้อยเป็นระยะ โอ้ย พักก่อนได้ไหมวะไอ้ไกล ข้าจะหมดแรงแล้ววะ อดทนอีกหน่อยไอ้น้อย อีกนิดก็พ้นทางลาดชันตรงนี้ไปแล้ว ไกลว่า <laughs> ไม่อายคนแก่บ้างเหรอวะไอ้น้อย ข้ายังไม่บ่นสักคำเลย นี่อะไร ยังไม่ถึงไหน หอบลิ้นห้อยยังก็หมา <laughs> พลานเท่าว่าพลางหัวเราะ ตะวันคล้อยต่ำใกล้เย็นยำ หลังจากที่สามพลานไต่เนินได้สำเร็จ เล่นเอาแทบหมดแรงไปตามๆกัน จนต้องหยุดพักเอาแรงกันเสียครู่ใหญ่ เมื่อหายเหนื่อย กำลังกลับคืนมาอีกครั้ง การเดินทางก็ดำเนินต่อไป พลานหนุ่มหันมาจับเส้นทางด่าน เพื่อใช้ในการเดินทาง เพราะสองฟากฝั่งหญ้า และเครือเถาวัลย์ขึ้นรกเกินไป ทางด่านสัตว์นี้ พาลาดลงสู่ป่าดิบชุ่มชื้น ซึ่งต่างจากพื้นที่ที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัด อย่างที่ว่า ทุกอย่างในป่ามันเกิดขึ้นได้เสมอ ทั้งที่พื้นที่ติดกัน ฝั่งหนึ่งแห้งแล้ง อีกฝั่งดิบชื้น เป็นแบบนี้อยู่หลายพื้นที่ เกือบตะวันลาแสง หลังจากบุกฝ่าดงรกออกมาได้ ก็เจอเข้ากับที่เหมาะพอจะพักค้างแรมในคืนนี้ โกรกหินที่ฝังตัวอยู่กับสันเนิน ทางเบื้องขวาของทั้งสามพลาน มีน้ำซับไหลเอื่อยๆ พอที่จะใช้หุงหาอาหารได้ พลานน้อยวางสัมภาระ เร่งจัดแจงก่อฟืนไฟ ส่วนไกลออกเดินหาลำไม้ไผ่ขนาดพอเหมาะ เพื่อนำมาหุงข้าว ส่วนพลานคำปัน ออกเดินสำรวจดูร่องรอยของสัตว์ป่าบริเวณใกล้ๆ ตะวันลาลับแสงไป บรรยากาศบริเวณนั้นเริ่มเย็นลง เสียงนกตบยุงดังแว่วมาจากที่ใดที่หนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นหุบห้วยหรือบึงเล็กๆไม่นานนัก หลังจากพลานเฒ่าออกสำรวจบริเวณรอบๆแกก็กลับมาพร้อมสีหน้าที่ไม่สู้ดีนัก เป็นยังไงบ้างลุง คืนนี้ต้องระวังกันเป็นพิเศษว่าไกล ข้าเจอรอยไอ้จมูกยาว ตรงสันเนินทางเหนือใกล้จุดที่เราพักนี่ รอยมันบ่ายหน้ามาทางนี้ไหมลุง ไม่หรอก รอยมันบ่ายหน้าขึ้นทางเหนือ แต่ก็ไว้ใจไม่ได้ หากไอ้จ่าฝูงพาโขลงเดินย้อนกลับมาทางเก่า และกระสากลิ่นของพวกเราเข้า คราวนี้แหละ ยุ่งแน่ละงานนี้ พลานเท่าว่า แล้วกล่าวต่อ ต้องภาวนาอย่าให้ลมเปลี่ยนทิศ พัดย้อนกลับไปทางพวกมันเท่านั้นละวะ กับข้าวมื้อนี้ รสชาติไม่สู้ดีเท่าไหร่นัก เพราะป่าใหม่และรอยโขลงช้าง ทำให้คนวิตกกังวล หลังจากจัดการกับอาหารเย็นเสร็จสรรพ เวรยามจึงถูกจัดขึ้น เพราะจะนอนสบายเหมือนครั้งที่ผ่านมาไม่ได้ เนื่องจากป่าที่ไม่คุ้นชิน ไม่รู้ว่าจะซ่อนอะไรไว้บ้าง โดยยามผลัดแรกเป็นของพลานน้อย ต่อไปก็พลานไกล สุดท้ายจะเป็นของพลานเฒ่าคำปัน อย่าให้กองไฟดับเชียวนะไอ้น้อย พลานคำปันว่า ไม่ต้องห่วงหรอกลุง สบาย พลานน้อยว่า ก่อนจะลากท่อนฟืนขนาดโคนขา เข้าไปในกองไฟ2-3ท่อน ค่ำคืนล่วงเลยไป บรรยากาศรอบข้างเย็นจะเยือกลงทุกที มันน่าแปลกในคืนนี้ ไม่มีเสียงสัตว์ใหญ่เลยแม้แต่น้อย นอกจากเสียงของแมลงกลางคืน ที่กรีดปีกร้องระงมไพร กับเสียงกบเขียดในหุบห้วย ที่นานๆทีจะดังแว่วมา สายตาพลานน้อยมองกลาดไปรอบ เพื่อสังเกตสิ่งผิดปกติ โดยเฉพาะทางด้านเหนือ ที่พลานคำปันบอกว่าเจอรอยโคลงช้าง ลาตีล่วงไปเกือบย่ำ4 ทุ่มเศษ พลานน้อยที่นั่งอยู่ข้างกองไฟผวาลุกขึ้น หันหน้าไปทางทิศเหนือ เมื่อเสียงกิ่งไม้หักโผงผางดังแว่วมาแต่ไกล พร้อมกับเสียงร้องแปนๆของไอ้จมูกยาว พลานน้อยทำท่าจะหันไปทางพลานไกลกับพลานคำปัน แต่ช้าไป เพราะพลานทั้งสองนั้นได้ตื่นขึ้นมาแล้ว มันบ่ายหน้ามาทางนี้ไม่ว่าไอ้น้อย ไกลเอ่ยถาม ไม่แน่ใจว่า แต่ข้าคิดว่ามันต้องมาทางนี้แน่นอน เพราะลมมันเริ่มเปลี่ยนทิศแล้ว พลานน้อยว่า เออ เก็บข้าวของสัมภาระกันเถอะ รีบออกจากตรงนี้กันดีกว่า พลานคำปันเอ่ย จากนั้นทั้งสามพลาน ต่างเร่งเก็บข้าวของ กองไฟที่ลุกโชนถูกมอดดับลง เป็นเวลาเดียวกันกับที่ไอ้จมูกยาว แผดเสียงร้องแปนๆใกล้เข้ามา ตรงสันเนินทางทิศเหนือ ภายใต้แสงจันทร์ข้างแรมที่สาดส่องลงมา ปรากฏร่างสีดำทะมึนขนาดมหึมา ที่กำลังตะเกียกตะกาย พาร่างยักษ์ของมันขึ้นสันเนิน ลำไฟฉายขนาด3ท่อน สาดส่องไปรอบทิศทาง เพื่อมองหาต้นไม้ใหญ่ ที่พอจะขึ้นไปหลบช้างได้ นั่นต้นมะม่วงป่าไปเร็ว พลานคำปันว่า โหยลุง ต้นมะม่วงหรือลุง ยางมันเหนียวแถมมดแดงก็เยอะนะลุง ไอ้น้อยโอดครวญออกมา อะไรของเองวะ ก็มันมีต้นไม้ต้นเดียวนี่วะ เองเลือกเอา จะขึ้นไปอยู่บนนั้นกับมด หรือจะอยู่ให้ช้างตั้งโขงนวดตัวก็ตามใจ ว่าแล้วพลานเฒ่าก็สาวเท้าวิ่ง ตรงไปที่ต้นมะม่วงป่าขนาด3คนโอบ ตามติดมาด้วย2พลานหนุ่ม เหล่าบรรดาช้างที่แห่แหนขึ้นเนินมาได้ พวกมันก็ตรงมาที่พักแรมของพลานทั้งสาม พวกมันตะลุยย่ำกองไฟที่มอดจนกระจัดกระจาย พร้อมทั้งหักโค่นกิ่งไม้บริเวณนั้นเสียหมดสิ้น ปานโกรธกันข้ามภพข้ามชาติ ครู่ต่อมา หลังจากที่พวกมันทำลายบริเวณนั้นจนราบ ไอ้เจ้าตัวใหญ่ที่ดูเหมือนจ่าฝูง มันชูงวงยาวสายไปมาในอากาศ ก่อนจะทำท่าทางฟืดฟาดหูกลางหางตั้งชัน วิ่งตรงมาทางต้นมะม่วงป่า ที่ทั้งสามพลานขึ้นไปหลบ มันรู้แล้วว่าเราอยู่ตรงนี้ พลานไกลเอ่ยขึ้น ขยับขึ้นไปอีกเร็วเข้า ไอ้ตัวใหญ่งวงมันชูถึงเราแน่ ทั้งสามพลานปีนป่ายสูงขึ้นไป จนเกือบจะถึงยอด เหล่าโคจสารที่กรูกันตามไอ้ตัวใหญ่มา พวกมันต่างชูงวงขึ้นมาควานหาตัวคนเป็นพลวัน บางคว้าถูกกิ่งไม้ มันก็หักดึงลงแทบจะหมดต้น พลานน้อย ปลดปืนแก๊ปสามปอกม้าดีดออกมากำไว้แน่น ไอ้น้อย ยิงปืนขึ้นฟ้าเร็ว ไกลร้องบอกผู้เป็นสหาย พลานน้อยจัดท่านางเอ็นหลังพิงคางคบไม้ สองขาหนีบลำต้นไว้ เมื่อจัดท่าดีแล้ววินาทีต่อมา ไอ้สามปอกหมาดีด ก็แผ่เสียงดังกึกก้องไปทั่วลาวป่า ช้างทั้งโขงได้ยินเสียงกัมปนาท ต่างหยุดชะงักงันหันลี้หันขวางสับสนวุ่นวายไปหมด พร้อมกับส่งเสียงร้องแป๋นๆแข่งกัน พร้อมความอุลหม่านเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อพวกมันตกใจเสียงปืน ยิงปืนอีกแล้ว พลานเฒ่าอยู่สูงขึ้นไปร้องสั่ง ไกลรีบปลดปืนที่สะพายอยู่ออกมา ขึ้นลำส่งกระสุนเข้าลังเพลิง พร้อมยกปลายกระบอกปืนขึ้นบนฟ้า เสียงปืนแผดเสียงติดต่อกันสามนัดซ้อน เหล่าช้างพลายต่างตกใจวิ่งเข้าดงเป็นพลวัน ต้นไม้ขนาดเท่าโคนขา ที่ขวางทางต่างหักโค่นเมื่อพวกมันวิ่งผ่าน วินาทีชีวิตผ่านพ้นไป ทุกคนต่างเงียบไม่พูดจา คืนนี้พวกเขาทั้งสาม คงต้องนอนอยู่บนนี้จนถึงรุ่งเช้า พอครั้นตะวันฉายแสงลำไร ตรงด้านทิศตะวันออก เผยให้เห็นซากกิ่งไม้น้อยใหญ่ ที่กองพะเนินอยู่เบื้องล่าง สิ่งที่เห็นต่อมา ทำให้ทั้งสามถึงกับหน้าซีดเผือด เนื่องจากคาคบไม้ของต้นมะม่วงป่า ที่ถูกช้างหักลงไปนั้น มันฉีกผ่าลำต้นไปเกือบครึ่ง เดชะบุญที่เสียงปืน ทำให้พวกมันตกใจหนีหายไป ไม่เช่นนั้นแล้วล่ะก็ พวกเขาคงได้กลายเป็นพรมรองตีน ให้พวกมันกระทืบเล่นเป็นแน่ ต่อมาพลานทั้งสาม ต่างพากันหอบร่างไต่ลงมาจากคาคบไม้ เมื่อเท้าสัมผัสพื้นดิน ต่างรีบเร่งเดินตามพลานหนุ่ม เพื่อให้ออกจากอาณาเขตอันตรายให้ไว เผื่อว่ามีอะไรดลใจ ให้พวกช้างโขงนั้นย้อนกลับมาอีก ความสลัวเริ่มหายไป หลังจากหมอกจางลง ไกลเดินนำคณะมาเรื่อยๆ จนถึงทางด่านเล็กๆ จากนั้นก็เดินต่อมาเรื่อยๆราวสักชั่วโมงเศษ จึงได้พบเข้ากับลำธารสายหนึ่งที่ไหลเอื่อยๆ ต่างพากันลงกวักน้ำล้างหน้า จากนั้นก็จัดแจงหุงหาอาหารกันต่อไป ครั้นจัดการกับอาหารเสร็จสรรพ พลานหนุ่มก็นำคณะเดินทางต่อไป หลังจากข้ามลำห้วยขึ้นมาได้ เส้นทางต่อไปตามแผนที่ นำทางตัดขึ้นสันดอย ที่ทอดยาวมุ่งไปตามทิศตะวันออก วันเวลาล่วงเลยไปเกือบย่างเข้าวันที่สี่ นับออกจากบ้านซับยาง พลานหนุ่มผู้นำคณะ จึงสามารถพาพรานป่าผู้ร่วมชะตากรรม ข้ามเขาที่เหยียดยาวทั้งสามลูกมาได้ ทางเบื้องล่างต่อไปคือดงทึบ เมื่อมองจากด้านบนทิวเขา ถัดจากดงทึบไปสิ่งที่มองเห็นอยู่ลิบๆ แทรกตัวอยู่ท่ามกลางหมู่แมกไม้น้อยใหญ่ พลานทั้งสาม ต่างเผยรอยยิ้มขึ้นมาบนใบหน้าที่เหนื่อยล้า เมื่อสิ่งที่พวกเขาตามหา ปรากฏให้เห็นอยู่เบื้องหน้า เฮ้ย ไปโวยไกล นำทางต่อ ข้าอยากชมหมู่บ้านปางลุ่มเต็มแก่แล้ว พลานเทาว่า ใช่ใช่ ข้าเองก็เช่นกัน พลานน้อยพูดเสริม ไกลค่อยเดินนำพาคณะไต่ลงไปตามเนินเขา ป่าไผ่ที่ขึ้นหนาตามทางลาดลงเนิน การเดินบางครั้งต้องตัดทางกิ่งไผ่ ที่หักลงมาขวางทาง หลายครั้งไก่ป่าที่หากินแถบนั้น ตกใจเสียงฟันกิ่งไม้ ต่างพากันกระพือปีกบินตัดหน้าไปหลายต่อหลายครั้ง จนน้อยอดใจไม่ไหว เมื่อแลเห็นฝูงไก่ป่าอยู่ห่างไม่ไกลนัก เขาจึงยกมือสะกิดพลานคำปันกับพลานไก่ให้หยุดนิ่ง มีอะไรหรือไอ้น้อย ไกลเอ่ยถาม ข้าจะยิงไก่สักหน่อยวะ บินล่อเป้าอย่างกับไม่เคยเจอปืน เห็นแล้วอดใจไม่ไหววะ ว่าแล้วพลานน้อยก็ย่องนำหน้าไปอย่างเงียบกริบ ปืนแก๊ปในมือกระชับแน่น เมื่อเข้าใกล้ระยะยิง พลานน้อยอาศัยกอไผ่เป็นที่กำบัง หลังจากที่หาช่องยิงอยู่ครู่หนึ่งก็ได้ที่เหมาะ วินาทีต่อมา เสียงปืนแก๊ปที่บรรจุลูกปลายนับ10 เม็ด ก็แผ่เสียงดังขึ้น ควันปืนสีขาวลอยขโมง ตามมาด้วยเสียงตีปีกผพับ ของไก่ป่าเคราะห์ร้ายตัวหนึ่ง ส่วนพวกที่เหลือ ต่างบินแตกกระจายไปคนละทิศละทาง
<laughs> ไอ้น้อย ไก่เป็น10จับกลุ่มกันอยู่ ดันถูกแค่ตัวเดียว <laughs>
พลานเฒ่าหัวเราะ โธ่ลุงว่าไปนั่น ได้ตัวเดียวก็ถือว่าดีแล้ว พลานน้อยว่า ก่อนจะเดินลงไปคว้าเอาไก่ตัวนั้น ตะวันคล้อยบ่าย พลานไก่จึงพาคณะ ลงมาพ้นจากเชิงเขาสู่ทางลาบ เบื้องหน้าเป็นป่าดงทึบ ที่ต้นไม้แต่ละต้น ขึ้นสูงจนแหงนมองดูคอแทบจะตั้งบ่า พลานหนุ่มเร่งสาวเท้าเข้าป่าทันที เพื่อหาที่พักก่อนตะวันลาแสง เมื่อก้าวย่ำเข้าไปในดงใหญ่ ทุกคนได้สัมผัสถึงความมืดครึ้ม และกลิ่นอับชื้นของผืนดง มันก็แน่ละ ต้นไม้ขึ้นหนาทึบเสียขนาดนี้ แสงแดดยากแก่การส่องถึงพื้น ไม้นานาพันธุ์ ต่างแข่งกันชูยอดหาแสงแดด โดยเฉพาะตะแบก ต้นยาง และตะเคียน ที่แต่ละต้นขนาดเกือบ10 คนโอบขึ้น เบียดเสียดสูงชะลูด ตามพื้นดินที่ใบไม้ร่วงหล่นทับถมกันนั้น เต็มไปด้วยฝูงทาก พวกมันชูคอส่ายไปมา เพื่อหวังเกาะเหยื่อที่เดินผ่านไปมา ไกลพาคณะเข้ามาไกลพอสมควร อีกทั้งในป่าทึบแห่งนี้ ถึงแม้ยามนี้ประมาณการในสักบ่าย 3 โมงกว่าๆภายในดงใหญ่มืดครึ้มราวกับเวลาย่ำเย็น ครั้นจะเร่งเดินทางอย่างไรเสีย พวกเขาไม่มีทางพ้นดงทึบนี้ออกไปได้แน่ ข้าว่าคืนนี้ เราคงต้องขัดห้างนอนกันเสียแล้วล่ะ
ข้าเห็นด้วยว่าไกล ทากมันชุม อีกทั้งป่านี้ไม่น่าไว้ใจ
ใช่แล้วลุง อย่างข้าไม่หวั่นเท่าไหร่นัก แต่ไอ้ทากดูดเลือดพวกนี้ ไล่ยากยิ่งกว่ายุงอีก ต้นมะค่าโมง ลำต้นสูงและใหญ่พอใช้ได้ พรานไก่ เดินนำพรานน้อยและพรานคำปันตรงไปที่นั่นทันที มะค่าต้นนี้ใช้ได้ไหมลุง ไกลหันไปถามความเห็น พอได้วะ ขัดห้างต้นนี้แหละ พรานเท่าว่า นาทีต่อมาทั้งสามพราน ต่างแยกย้ายกันทำหน้าที่ของตน โดยไกลกับพรานคำปัน ไปจัดการเรื่องการทำห้างนอน ส่วนพรานน้อยจัดการเรื่องอาหาร ในระหว่างที่สามพราน กำลังง่วนอยู่กับหน้าที่ของพวกเขานั้น พลันเสียงย่ำกิ่งไม้ดังเป็นจังหวะราวกับคนเดิน ก็ดังแว่วมาจากสุมทุมพุ่มไม้รอบด้าน พรานน้อยลุกขึ้นคว้าปืนมาถือไว้ในมือ ส่วนไกลที่อยู่บนต้นไม้ ส่องไฟกลาดตามเสียง แต่เขาต้องพบเจอกับความว่างเปล่า เมื่อเสียงฝีเท้าเหล่านั้นที่ได้ยิน กลับไปพบตัวเจ้าของฝีเท้า เร่งมือเถอะ ข้าว่าบรรยากาศไม่ชอบมาพากลยังไงไม่รู้ พรานน้อยที่อยู่เบื้องล่างร้องบอก เองก็เหมือนกัน เร่งมือเข้าไอ้น้อย ข้าวก็เอาขึ้นมากินข้างบนนี้เลย ไกลว่าเกือบชั่วโมงต่อมาทุกอย่างเสร็จสับ พรานน้อยที่อยู่เบื้องล่าง ก็ส่งเสบียงให้พรานเฒ่าที่อยู่ด้านบน ก่อนจะไต่ตามขึ้นไปสมทบ ส่วนพรานไก่ เขาได้กลับลงมาข้างล่าง เพื่อทำเขตอาคมป้องกันสิ่งที่จะเข้ามาในคืนนี้ เสียงย่ำเดินดังแกลกกลากดังแว่วอยู่เรื่อยๆ บางครั้งเข้ามาไกล บางครั้งถอยห่างออกไปไกล บางครั้งเสียงฝีเท้าเหล่านั้นก็วนเวียนอยู่ใต้ห้าง ห่อข้าวที่พรานน้อยจัดแจงขึ้นมา ถูกจัดการเป็นที่เรียบร้อยอย่างรวดเร็วด้วยความหิว เนื่องจากมื้อกลางวันยังไม่ได้กิน แสงสุดท้ายที่ทาทับขอบฟ้า ได้หายลิบลงไปทางทิศตะวันตก เวลานี้ความมืดมิดแผ่ปกคลุมผืนดง พร้อมกับความเงียบงัน ไอเสียงย่ำเท้าเหล่านั้นมันหายไปแล้ว เหลือไว้เพียงความเงียบ แม้แต่เสียงแมลงกลางคืนก็ไม่มีสักตัว มันมีแต่ความเงียบและเงียบเท่านั้น ไอ้ป่านี้ ข้าว่ามันเงียบเกินไปยังไงชอบกล พรานน้อยพึมพำ
เออ เตรียมตัวไว้ให้ดีเถอะ ปืนแก๊ป2กระบอก อัดดินปืนกับกระสุนไว้พร้อมหรือยัง
พรานเท่าว่า เออ ลืมเลยลุง ตั้งแต่ยิงไก่ป่ากระบอกหนึ่ง ข้าก็ยังไม่ได้อัดดินปืนเลย นี่ถ้าลุงไม่เอ่ยขึ้นมา ข้าลืมแน่นอน ว่าแล้วพรานน้อย ก็คว้าปืนแก๊ปออกมาเตรียมอัดดินปืน เดี๋ยวไอ้น้อย อย่าเพิ่งอัด ส่งดินปืนกับห่อกระสุนมาให้ข้าก่อน ไกลเอ่ยขึ้น เหมือนฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้ ฝ่ายพรานน้อย ที่พอเดาออกว่าผู้เป็นสหายจะทำอะไร จึงรีบส่งกระบอกบรรจุดินปืนกับห่อกระสุนให้ พรานหนุ่มรับมา เขารีบยกขึ้นเหนือหัว จากนั้นก็พึมพำคาถาปลุกเสกดินปืน และกระสุนล้างอาถรรพ์ทันที ครู่ต่อมา ไกลจึงได้ส่งของสองสิ่งคืนให้พรานน้อย ค่ำคืนที่เงียบสงัดล่วงเลยไป แสงจันทร์ข้างแรมที่ลอยเด่นอยู่บนฟากฟ้า มิอาจส่องผ่านหมู่แมกไม้สู่พื้นเบื้องล่างได้ ท่ามกลางความมืดมิด สิ่งที่พรานไกลหวั่นว่ามันจะเกิดขึ้นนั้น มันก็ปรากฏตัวออกมาอย่างที่เขาคิดไว้จริงๆ แสงไฟวอมแวมปรากฏขึ้นในราวป่า ห่างจากห้างของพวกเขาไปไม่ไกลเท่าไหร่นัก แสงคล้ายคบไฟ พร้อมกับเสียงของกลุ่มคน ที่กำลังสนทนาเดินมาทางนี้ โปรดติดตาม ตอนต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ